สวัสดีครับมาชม EP ต่อไปนะครับผมเป็นการเลี้ยงมดนะครับ ตัวนี้นะครับเรานำเศษอาหารนะครับมานะครับ พอดีมันมีปัญหาอยู่ที่มดแอบเข้าตามรูนี้นะครับ ตามรูนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ไม่เข้ารังตัวนี้เข้ารังเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้เข้ารังจะมาดูรังเขานะครับก็จะทำใยนะครับ รังเขาจะทำใยนะครับผมใยแล้วก็จะมีไข่นะครับ จะมีไข่นะครับผม ไข่แล้วก็จะออกฟักออกลูกเป็นตัวนะครับผม ตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะครับ ก็คือ ตัวนี้รังใหม่นะครับเขาจะสำรวจนะครับผม จะเข้าสำรวจก่อนนะครับ นี่นะครับเขาทำการ เอาแมลงนะครับ ตัวนี้เขาก็จะ สร้าง ไข่ของเขานะครับ นะครับจะมีไข่นะครับ มีไข่ เดี๋ยวถ้ามันเยอะๆนะครับประชากรเยอะๆมันก็จะเต็มนะครับไข่ก็จะออกเยอะนะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็คือ มีน้ำหวานนะครับน้ำหวานเขาก็จะมากินนะครับผม มาดูดไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำหวาน อันนี้อาหารแมว <laughs> อันนี้ อาหารแมวเหมือนอาหารหมาเลยนะครับ มันใหญ่ชิ้นใหญ่เกินไปนะครับตัวนี้ข้อเสียของเขา นะครับเขาดูดนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาติดตามชมตอนต่อไปนะครับว่า อันนี้ผ่านไป2 อาทิตย์นะครับก็คือ มันมี <coughs> ใครเอาไม้มาไว้ตรงนี้ครับมดเลยออกไปนะครับผมออกได้ ก็เลยต้องทำให้ดีๆนะครับ กับมันติดบริเวณนี้ก็มันต้องไปอยู่ในป่านู่นนะครับป่าแบบตามนี้นะครับ ถึงจะโอเคนะครับผม